ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ในน้ำ ข้าไม่สามารถไปอีกฝั่งของแม่น้ำได้ ข้าควรทำเช่นไรดี โยโย่ คือเสียงของเซียวหูหยงนี่นา แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถส่งเสียงดังได้ กลัวว่าจะทำให้สิ่งที่อยู่ในน้ำตกใจเข้า หวังว่าเซียวหูหยงจะได้ยินความเคลื่อนไหวทางนี้นะ โยโย่ ข้าจะน้อยอกน้อยใจโมโหไปทำไมกันนะ ถ้าหากโยโย่เจออันตรายใดๆขึ้นมา ล้วนเป็นความผิดของข้าเอง นั่นมัน โย โยโย่กำลังบอกว่าใต้น้ำมีอะไรบางอย่างอย่างนั้นนะ ระวัง ขอบพระทัยท่านมากเพคะองค์รัชทายาท เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของเขาและได้กลิ่นสมุนไพรคุกรุ่น ข้ารู้ได้เลยว่านั่นคือเซียวหัวหยง ตอนนี้ข้าควรพักอยู่บนเตียงผู้ป่วยที่สวมหน้ากากเช่นนี้ คงเพราะไม่อยากเปิดเผยตัวเองสินะ องค์รัชทายาทองครักษ์มาแล้วท่านรีบปล่อยข้าลงไปสิ ใครไม่รู้สวมหน้ากากและปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ล่าสัตว์เช่นนี้ เดี๋ยวพวกองครักษ์จะยิงท่านเอาหรอก เจ้าคิดจริงๆหรือว่าองครักษ์พวกนี้จะไม่กล้าทำอะไรเจ้า อย่าดูถูกช้างหลิงเซียวนะ องครักษ์ที่มาในตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงว่า เป็นคนที่ช้างหลิงสั่งมาก็ได้ หนาว โยโย่เดี๋ยวข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเปียกให้เจ้าเอง ล่วงเกินเจ้า เซียว หัวโยง โยโย่ข้าอยู่นี่ ไม่ต้องกลัวนะ มีข้าอยู่ ไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้หรอก ข้าไม่มีวันทำให้เจ้าบาดเจ็บแน่นอน หนาวจัง หนาว ถ้าหากเจ้าหนาวก็กอดข้าไว้แน่นๆ ข้าใช้ตัวเองทำให้เจ้าอบอุ่นเอง โยโย่ ข้าทิ้งเจ้าไปไม่ได้จริงๆ เจ้าว่าข้าควรทำเช่นไรกับเจ้าดี